สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้เป็นช่องของ Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาบอกเพื่อนๆท่านใดที่กำลังตกงานกันอยู่นะคะ ปูเป้มีเคล็ดลับมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ปูเป้เคยลองแล้ว แล้วปูเป้เห็นผลนะคะ นั่นก็คือจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอกนั่นเองนะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าหากว่าเราจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอกแล้วเกิดไฟลุกขึ้นทันทีของธูปอ่ะ ก็คือว่าให้ทำอีกครั้งหนึ่งในเดือนถัดไปนะคะ เพราะว่าที่ไฟลุกนั้นหมายความว่ามันไม่เห็นผลค่ะ เอาเลยค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมวิธีการกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วิธีแก้ดวงแบบง่ายๆนะคะ คือจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก ตั้งจิตให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วท่องนะโมสามจบนะคะ ขอให้ทำก่อนเที่ยงด้วยนะคะ ห้ามเกินนี้ ตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับฟังการขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ หลังจากเพื่อนๆอธิษฐานจิตเสร็จแล้วนะคะ ให้ว่าตามนี้ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 แล้วตั้งนะโมสามจบอีกครั้งนะคะ แล้วกล่าวคาถาดังนี้ Pato metaṃ parajīvinaṃ sukhato cuti cittameta nibbānaṃ sukhato cuti. สามจบนะคะ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้ว ชีวิตของเพื่อนๆ จะดีขึ้นทันตาค่ะ เหมือนกับปูเป้นะคะ ที่ตกงานและหางาน จนเครียดไม่เป็นอันกินอันนอน และก็ได้มาเปิดดู Google เรื่องการจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก ซึ่งปูเป้ค้นพบว่าวิธีนี้สามารถทำให้ปูเป้ได้งานจริงๆ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรมให้ และให้ปูเป้ได้งานภายใน 1 สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีนี้ เพื่อนๆ ลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าการที่เราให้เทวดาที่เราคุ้มครองเราในการเบิกทางให้ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิกทางให้นั้น จะทำให้เคราะห์กรรมที่กำลังถาโถมเข้ามานั้น ช่วยคลี่คลายนั่นเองค่ะ แล้วนี่เป็นเคล็ดลับที่ปูเป้ทำแล้วเห็นผลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องมีความเชื่อนะคะ ถึงจะสำเร็จผลด้วยค่ะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนั้น ก็ไม่สามารถที่จะ เห็นผลได้ในเร็ววัน หมายความว่าคือกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่ออะไรแบบนี้เราต้องทำใจให้เชื่อ 100% นะคะ ถึงจะสำเร็จผลนะคะ ความศรัทธาความเชื่อนั้นมีอยู่จริงนะคะ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่หากใครที่สามารถมองเห็นคนนั้นเป็นบุญดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ สวัสดีค่ะ